วีวิโอเลตหน่อยเส้นเสียงอักเสบขอโทษแฟนๆยกเลิกงานด่วน ต้องรีบออกมาโพสต์ขอโทษขอโพยแฟนคลับเป็นการด่วนสำหรับนักร้องสาวเสียงดีวีวิโอเลตวอเทียเมื่อล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าเกิดอาการเส้นเสียงอักเสบจนต้องรีบเข้าโรงพยาบาลรักษาซึ่งหมอสั่งให้หยุดพักงาน7วันพร้อมโพสต์ข้อความขอโทษแฟนเพลงว่าขอโทษชาวลำปางตากและพิษณุโลกมากๆนะคะงานวันที่ 15 16 17 สิงหาคมนี้จำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นเลย อาทิตย์ที่ผ่านมาเส้นเสียงวีอักเสบและหมอได้สั่งให้หยุดพักงานแต่วีเองก็รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของวีที่จะไปเจอทุกคนไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวังเลยฉีดยาและกินยาที่หมอสั่งและร้อง save เสียงไปก่อนคิดว่าน่าจะไหวแต่หลังจากฝืนร้องไป3งานกลับมาหาหมอบอกอาการไม่ดีขึ้นและสั่งให้พักงานเพราะถ้าเส้นเสียงพังจะเอาคืนมายากมากจึงจำเป็นต้องพัก7วันยอมรับความหน่อยที่ต้องมาเป็นอะไรแบบนี้วีก็ดูแลตัวเองมาดีอยู่ตลอดอยู่ๆก็ทรยศขึ้นมาดื้อๆขออนุญาตไปรักษาให้หายเร็วที่สุดจะได้กลับมาเจอกับทุกคนนะคะเสียใจมากๆที่เกิดสิ่งนี้ขึ้นขอโทษทางร้านแฟนๆอีกครั้งเราจะต้องเจอกันช้าลงและจะรีบกลับไปเจอทุกคนใหม่นะคะ